เตงหาอะไรอ่ะ
หาเครื่องปั่นเขา จะเอาไปไว้ไหนอ่ะ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เขามีอันนี้นี่
อ่ะ ซื้อเอาให้เขาเหรอ
ใช่แล้ว
แบบไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวตอนเย็นเขาทำกับข้าวให้กิน เขาได้เมนูแล้ว
โอเค จะรอกินนะคะ
วันนี้จอมแจมให้ไอเทมใหม่กับผมมานะครับ ผมเลยจะทำเมนูที่ผมอยากทำมานานแล้วครับ แต่ไม่มีเครื่องปั่นก็เลยไม่ได้ทำสักที แล้ววันนี้ผมก็ได้เครื่องปั่นของ New Wave มาครับผม เครื่องปั่นตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวจริงเรื่องบดสับจริงๆฮะ พอดูมาถึงขั้นตอนนี้พอจะเดาออกหรือยังครับว่าผมจะทำเมนูอะไร เมนูวันนี้ก็คือห่อหมกปลาทับทิมนั่นเองนะครับ พอมีเครื่องปั่นของ New Wave แล้วอะไรก็ง่ายไปหมดนะ เพราะผมแค่ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงเครื่องปั่นนะครับ แล้วนำไปนึ่งไฟกลางรอ 30 นาทีนะครับ ปิดท้ายด้วยกะทิที่เราเคี่ยวไว้ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดกับพริกสดที่เราหั่นไว้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ห่อหมกปลาทับทิมแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานไหมครับผม ปิดฝาแล้วไปส่งจอมแจมที่ทำงานเลยครับผม